สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำข้าวผัดง่ายๆมาฝากกันค่ะ เป็นข้าวผัดหมูนะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเนื้อสัตว์ได้ตามชอบใจเลย ในวันนี้ก็จะมีเคล็ดลับการผัดข้าวนะคะ ให้หอมแล้วก็เมล็ดข้าวเนี่ยเรียงเป็นเมล็ดสวยงาม แล้วก็รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากเลยค่ะ ต้นนะคะเราจะเตรียมส่วนผสมทั้งหมดก่อน เพราะว่าเวลาผัดเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ ก็เริ่มจากกระเทียมนะคะนำมาบุแล้วก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นก็จะเป็นในส่วนของผักชีนะคะ ก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผักต่างๆที่เราชอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแครอท คะน้า หรือว่าวันนี้จะเป็นบรอกโคลีค่ะ เราไม่มีคะน้าก็จะใช้บรอกโคลีเนี่ยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีผักคะน้าก็สามารถใส่ผักคะน้าได้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ จะเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่หรือว่าลูกเล็กก็ได้ แล้วก็เป็นแครอทค่ะ ก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆ ต่อมาก็จะเป็นสันในหมูนะคะ สันในหมูเขาก็จะมีเนื้อนุ่มค่ะ จากนั้นเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หรือว่าชิ้นตามที่ชอบใจเลยค่ะ นี่ก็เป็นส่วนผสมทั้งหมด เดี๋ยวเรามาทำการผัดกันเลยนะคะ ในส่วนของข้าวก็ใช้เป็นข้าวเย็นนะคะ เราก็จะตั้งกระทะนะคะด้วยความร้อนปานกลางถึงสูงค่ะ จากนั้นก็ใส่ในส่วนของกระเทียมแล้วก็ลงไปผัดให้หอม พอกระเทียมมีกลิ่นหอมนะคะ ก็จะใส่ในส่วนของหมูชิ้นค่ะ หรือว่าเพื่อนๆสามารถใส่เป็นในส่วนของไก่ หรือว่าเนื้อสัตว์ที่เราชอบได้เลย แล้วก็ผัดจนกระทั่งเขาเริ่มสุกค่ะ พอหมูเริ่มสุกนะคะ ก็จะใส่ในส่วนของบรอกโคลีค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างสุกยาก พอตัวหมูของเราเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของไข่ลงไปค่ะ วันนี้จะทำ1จานก็จะใส่ไข่1ฟองนะคะ แล้วก็ยีให้เขาแตกผสมกันค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยข้าวสวยนะคะ ซึ่งข้าวนี้จะเป็นข้าวที่ทิ้งไว้ประมาณ1คืนค่ะ เขาก็ทำให้เม็ดเขาเนี่ยมีความแข็งหน่อยเวลาผัดเนี่ย เขาจะไม่เละนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของแครอทลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสกันค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะที่1ช้อนโต๊ะค่ะ ปรุงรสฝาเขียวนะคะที่1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณ1ใน4ช้อนชานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราผัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราลองชิมรสนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานหรือว่าชอบเค็มเพิ่ม ก็สามารถปรุงรสได้ที่หลังค่ะ จากนั้นเราจะทำการผัดแล้วก็ยีตัวข้าวนะคะ ให้เขาออกจากกันค่ะ เขาก็จะเรียงเป็นเม็ดสวย ตัวซอสเข้ากับข้าวแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศเป็นส่วนสุดท้ายค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเละถ้าเราใส่ไปก่อนค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับข้าวผัดหมูของเราค่ะ ทำง่ายมากๆเลย เพื่อนๆมีผักอะไรที่ชอบก็สามารถใส่เพิ่มเติมไปได้นะคะ แล้วก็จัดเสิร์ฟพร้อมกับแตงกวา แล้วก็รวมถึงพริกน้ำปลาค่ะ ปิดท้ายด้วยโรยผักชีนะคะ ข้างหน้าก็จะเพิ่มความหอมแล้วก็ความน่าทานค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับข้าวผัดหมูง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองทำทานดูค่ะ ง่ายมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ